วันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมขายดีจาก Byredo 3 กลิ่นกันครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้เราจะมีน้ำหอมนะครับจากค่าย Byredo นะครับหรือ Byredo นะซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ วันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ ก็จะเริ่มจากกลิ่นแรกเลยครับ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายๆ สบายๆนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เรียกว่า Gypsy Water ครับ Gypsy Water นะครับเขาก็ออกมาจำหน่ายในปี 2008 ในรูปแบบของ Eau de Parfum นะครับตัวนี้ก็มีทั้งหมด 50 แล้วก็ 100 ml นะครับ เป็นสไตล์ Woody Aromatic นะครับ เป็นน้ำหอมที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะตัวนี้นะครับ Top note เป็น juniper นะครับ เป็นเลมอนนะครับ bergamot pepper middle note เป็น pine needle หรือว่าไอใบของสนเข็มนะครับ แล้วก็incense นะครับหรือว่ากำยานนะครับ orris root นะครับหรือว่าราก orris นั่นเองนะครับ แล้วก็ base note เนี่ยเขาจะเป็น sandalwood นะครับวานิลาและ amber ครับ กลิ่นนะครับเป็นอย่างไรวันนี้ผมก็แบ่งขายมานะครับ ตัวนี้ Byredo แบ่งขายมาค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ 2 ml ประมาณ100กว่าบาทหรือ140 150 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาขวดเต็มของเขาเนี่ยก็ 50 ml จะอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 นะครับ แล้วก็ 100 ml เนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ 7,000 ถึง 11,000 นะครับ แล้วแต่เว็บไซต์ที่ขายด้วยนะครับตัวนี้กลิ่นนะครับของ Gypsy Water เนี่ย เปิดมาจะบอกว่าจริงๆแล้ว Gypsy Water นะ เป็นกลิ่นที่ฉีดบนกระดาษไม่โอเคนะครับ คือฉีดบนกระดาษเนี่ย ประมาณสัก 5 นาทีกลิ่นจะแบบว่ากลมกลืนไปกับกระดาษเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมฉีดเพื่อเป็นการแบบ test กลิ่นเฉยๆนะ แต่ว่าผมใช้เนี่ยมาประมาณสัก 1-2 วันแล้วนะครับสำหรับ Gypsy Water นะ กลิ่นนี้นะครับเปิดออกมาจะเป็น juniper ซึ่งมีความเขียวเบาๆ แล้วก็จะมีความเป็นเบอร์กามอตบวกเลมอนนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี่ยเขาจะเป็น citrus ที่มีความแบบอมเปรี้ยวอมหวานเล็กๆนะครับ ตอนเปิดสดชื่นมากๆนะตัวนี้ เป็นตัวที่สดชื่นแล้วก็ให้บรรยากาศคล้ายๆกับกลิ่นของ Creed นะครับ Royal Water เลยตัวนี้จะเป็นออกแนวแบบเปรี้ยวๆใสๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบ ออกเป็นกลิ่นอำพันเบาๆบางๆนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับเปิดออกมาแล้วสดชื่น แต่ว่ามันจะมีความอบอุ่นเบาๆของอำพันนะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นเนี่ยมีความเรียบง่ายดมง่ายนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ ตรงนี้กลิ่นกระจายตัวนะครับจะบางๆนะครับสำหรับ Gypsy Water จะเป็นกลิ่นที่กระจายตัวบางๆ คือเราจะได้กลิ่นที่เป็น citrus อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ประมาณชั่วโมงที่2เนี่ยหรือจริงๆแล้วถ้าอากาศร้อนมากๆในประมาณ 30 นาทีกลิ่น citrus ก็จะเริ่มไปแล้วนะคือจะออกแนวว่าเป็น citrus ที่เบาลงนะครับแต่ว่าจะได้กลิ่นที่เป็นไม้สะอาดๆมีความเย็นๆเหมือนเย็นจากเนื้อไม้นะครับนิดนึงนะครับแล้วก็จะให้ความรู้สึกสบายๆออกมารอบผิวนะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความหนาแน่นอะไรมากสำหรับตัวกลิ่นนะครับตัวนี้แต่จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับถ้าฉีดบนผิวนะย้ำว่าฉีดบนผิวนะครับฉีด test บนกระดาษจะไม่ได้กลิ่นนี้นะคือกลิ่นวานิลาบนผิว คือจะเป็นกลิ่นวานิลาเบาๆนะครับแล้วก็จะออกมีเย็นซ่าๆนิดนึงนะครับกลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นวานิลาที่มีความคล้ายคลึงกับตัว Parfums de Marly Pegasus เหมือนกันแต่ว่า ตัวกลิ่นวานิลาจะไม่ได้คมขนาดนั้น คือจะมีความรู้สึกว่าเป็นแค่กลิ่นที่ออกหวานเรื่อยๆนะครับ นิดๆนะครับ แล้วก็มี amber หน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะของกลิ่นเนาะ แล้วก็การกระจายตัวของกลิ่นประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ กระจายตัวได้อย่างดี กลิ่นติดผิวค่อนข้างนาน แต่คือเป็นกลิ่นที่เหมือนเป็น skin scent ไปเลยครับ คือเป็น skin scent แบบไม้ๆแห้งๆ เย็นๆ สบายๆ แล้วก็ค่อนข้างนานครับ คือนานประมาณ 8-9 ชั่วโมงก็ยังได้กลิ่นอยู่นะ ถ้าเกิดว่าดมที่ผิวนะ แต่ว่ากลิ่นเขาจะไม่กระจายตัวแล้ว คือจะเหมือนกับเป็นกลิ่นที่เป็น skin scent ติดผิวไปเลย ตัวนี้ฉีดบนเสื้อผ้าโอเคไหมก็พอได้ครับ แต่ว่าจะไม่ได้กลิ่นหวานอย่างที่ว่าครับ คือจะไม่มีกลิ่นวานิลาที่เยอะมากบนเสื้อผ้านะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ใน Gypsy Water ผมเลยแนะนำว่าถ้าจะใช้จริงๆเนี่ย คือใช้บนผิวดีกว่านะครับ อย่าไปฉีดเสื้อผ้า แล้วก็เวลาใช้ก็น่าจะเป็นกลิ่นที่โอกาสการใช้งานคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูเป็น casual casual ไม่ค่อยจะแบบว่าออกไปสมบุกสมบันอะไรมากมายนักนะครับ กลิ่นนี้นะ กลิ่นที่2ครับ กลิ่นนี้น่าจะเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยครับ กับ Rose of No Man's Land ครับ ก็คือ Rose of No Man's Land เนี่ยเป็นกลิ่นที่ได้คอนเซปต์มาคือเป็นเหมือนกุหลาบในพื้นที่ที่ไร้ผู้คนนะครับ ก็ออกมาจำหน่ายในปี 2015 นะครับ เป็น EDP เหมือนกันนะครับ มี 50 100 ml เหมือนกันเนาะ เป็นน้ำหอมแนว Amber Spicy นะตัวนี้นะครับ คือไม่ floral นะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ย floral มากๆเลยนะครับ Top Note จะเป็น Turkish Red Rose นะครับ หรือว่าดอกกุหลาบแดงจากตุรกีนะครับ แล้วก็ Pink Pepper นะครับ Middle Note ก็จะเป็น Turkish Red Rose เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นดอกกุหลาบแดงเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ Raspberry Blossom หรือว่าดอกของ Raspberry ครับ แล้วก็มี Base Note เนี่ยเป็น Papyrus นะครับ หรือว่าต้นกก Papyrus นั่นเองนะครับ แล้วก็ Amber หรือว่าอัมพันธ์ครับ กลิ่นตรงนี้จะบอกว่า test บนกระดาษ อยู่ประมาณวันกว่าๆนะครับ 2 วันเลยทีเดียวค่อนข้างนานเหมือนกัน แล้วก็กลิ่นบนกระดาษกับบนผิวค่อนข้างเหมือนกันครับ กลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่เป็นกุหลาบกุหลาบเลย คือเป็นกุหลาบที่ชัดมากๆครับ ชัดเจนตามมาด้วยกลิ่นที่เป็น pink pepper หรือพริกไทยสีชมพูเนี่ย ค่อนข้างชัดเลยตอนเปิดอ่ะ คือพริกไทยสีชมพูจะเป็นพริกไทยที่มีสีชมพูนะครับ หาดมได้ตามร้านเครื่องเทศ ทั่วๆไปนะครับ จริงๆแล้วตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีแทบทุกที่เลยนะครับสำหรับพริกไทยสีชมพู ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะหาดมได้ง่ายแล้วนะ เป็นกลิ่นที่ออกชัดนะครับ แต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันไม่ได้ spicy มากขนาดที่แบบว่าจะเป็นน้ำหอมแนว spicy นะครับตรงนี้ กลิ่นที่เป็นกลิ่นเด่นชัดเลยคือกลิ่นที่เป็นกุหลาบครับ เป็นกุหลาบที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็จะมีไอของ amber นิดๆนะครับ คือมันให้ความรู้สึกเป็นกุหลาบที่มีทั้งความ floral มีความแบบว่าสดใสนะครับ แล้วก็มีความอบอุ่นในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ กลิ่นเนี่ยดูจะซับซ้อนนะครับ แต่ว่าก็มีความมินิมอล คือมันจะมีความแบบดมง่ายๆนะครับ คือดมแล้วแบบเป็นกุหลาบรู้เลยว่าเป็นกุหลาบ แต่ว่านานๆจะรู้สึกว่าเหมือนกับมี amber นิดนึง มีความอบอุ่นหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ มีกลิ่นที่เป็น พริกไทยสีชมพูเล็กๆนะครับแล้วก็กลิ่นบนผิวเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีกลิ่นเขียวๆเหมือนกลิ่นของใบไม้เหมือนต้นกกปาปิรัสแต่ว่าลักษณะของกลิ่นเนี่ยจะไม่ได้เขียวขนาดว่าดมแล้วเป็นหญ้านะครับแต่จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นใบไม้อะไรสักอย่างซึ่งมีความสดชื่นนะมีความชุ่มชื้นบนผิวด้วยนะครับตรงนี้ก็ตรงตามคอนเซปต์ Rose of No Man's Land เลยครับคือเหมือนกับเป็นกุหลาบที่อยู่ในดินแดนที่ไร้ผู้คนเลยครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยไม่มีกลิ่นที่มีแนวมัสแนวอะไรที่เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เลยนะคือกลิ่นเนี่ยเรียกว่าเป็นกลิ่นที่ออกเป็นวีแกนเลยก็ว่าได้นะครับคือเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็น กลิ่นที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นโน้ตที่เป็นอะไรอะที่เป็นพืชอะหมดเลยนะครับสำหรับตัวกลิ่นนะก็ตรงคอนเซปต์นะครับกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นที่มีความมินิมอลแต่ก็ให้ความ luxury ด้วยนะคือกลิ่นจะมีความหรูหราแล้วก็มีความน่าทะนุถนอมเนาะมีความแอบ spicy และน่าสนใจมากๆครับคือถือเป็นกลิ่นกุหลาบที่ไม่เชยอ่ะ เป็นกลิ่นกุหลาบที่ไม่ใช่กลิ่นกุหลาบธรรมดานะครับคือเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความแบบมีอะไรอยู่ในตัวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีมากๆของ Byredo เลยนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยกระจายตัวได้ดีประมาณ 3-4 ชั่วโมงเหมือนกับ Gypsy Water เลยแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมีความหนาแน่นกว่านิดนึงแล้วก็ลักษณะของกลิ่นนะครับจะกระจายตัวต่อเนื่องไปอีกประมาณ 6-8 ชั่วโมงและติดผิวนานมากนะครับคือติดผิวเนี่ยนานมากๆคือนานกว่า 8 ชั่วโมงแล้วก็กลิ่นที่ติดผ้าติดกระดาษติดอะไรอย่างเงี้ยคือลองฉีดไว้แล้วนะครับคือประมาณ 2 วันน่ะประมาณวัน 2 วันยังมีกลิ่นอยู่นะครับแต่ว่ากลิ่นไม่ได้ชัดมากนะครับแต่คือวันแรกเนี่ยคือกลิ่นแบบชัดมากคือตื่นมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่งอ่ะคือฉีดประมาณ8โมงของอีกวันหนึ่งแล้วตื่นมาตอนเช้าของอีกวันหนึ่งคือกลิ่นก็ยังชัดอยู่บนกระดาษอ่ะคือเป็นอะไรที่ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทนนะแต่คือเรื่องการกระจายตัวเนี่ยจะ work อยู่ประมาณสักไม่เกิน6ชั่วโมงอะครับ ตามสไตล์ของเขาอ่ะคือเป็นสไตล์ที่แบบว่าเป็นเหมือนกับกลิ่นที่เบาๆไม่รบกวนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าคนที่ชอบสายกุหลาบแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะให้กลิ่นมันเป็นอะไรที่ดู ดมง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เป็นกุหลาบที่ฉูดฉาดจนเกินไป Rose of No Man's Land ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับกลิ่นสไตล์แบบว่ากุหลาบที่ดูมินิมอลมินิมอลนะ กลิ่นสุดท้ายครับกลิ่นนี้ผมว่าเป็นกลิ่นที่น่าจะขายดีในกาลต่อไปแน่นอนครับนั่นก็คือ Black Saffron ครับ Black Saffron นะครับเป็นกลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณเบิร์ตจาก Scent of Bird นะครับซึ่งก็แนะนำมาว่ากลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่เขาชอบแล้วก็มีความรู้สึกว่า น่าจะให้ลองนะผมก็หามาลองแล้วนะครับสำหรับ Black Saffron นะ Black Saffron นะครับตัวนี้ออกมาจำหน่ายในปี 2012 นะครับในรูปแบบของ Eau de Parfum ก็มี 50 และ 100 ml เช่นกันนะครับเป็นแนว Amber Spicy เลยนะครับซึ่งก็เป็นน้ำหอม Unisex ที่เป็น Amber Spicy เหมือนกับตัวที่เป็น Rose of No Man's Land เลยนะคือเป็นสไตล์เดียวกันครับมี top note เป็น Saffron นะครับ Juniper Berry Chinese Grapefruit นะครับ Middle Note เป็น Leather นะครับ Black Violet นะครับแล้วก็ Base Note เนี่ยเขาจะเป็น Raspberry นะครับ Cashmeran และ Vetiver นะครับกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นที่เปิดปุ๊บเนี่ยนึกถึงน้ำหอมหลายตัวมากๆนะครับสำหรับตัว Black Saffron เนี่ยคือกลิ่นตอนเปิดนะผมจะได้กลิ่นที่เป็น Saffron ลอยอยู่ในอากาศนะแล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่นนัวๆของหนัง แล้วก็กลิ่นที่คล้ายๆถั่วๆเล็กๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้นึกถึง Tom Ford Noir de Noir พอสมควรนะ แล้วก็บางอารมณ์จะให้ความรู้สึกเปรี้ยวหวานเล็กๆของตัว Raspberry ซึ่งทำให้นึกถึง Tuscan Leather บ้างเล็กน้อยนะครับ กลิ่นจะเป็นทำนองเดียวกันแต่ประเด็นคือกลิ่นของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหนังแนวนั้นนะครับ แต่ตัวกลิ่นเนี่ยกลับเป็นกลิ่นที่มีความ soft มากๆ คือตัวกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบว่าดูเป็นหนังที่มีความ soft แล้วก็มีกลิ่น saffron ที่มัน soft อ่ะ คือมัน soft ถึงขนาดว่าให้ความรู้สึกเหมือนดมแล้วไม่รู้สึกว่าออกแขกหรืออะไรเลยอะครับ คือหลายๆคนถ้าได้กลิ่น saffron จะมีความรู้สึกว่ากลิ่นเหมือนข้าวหมกอะไรประมาณนี้ ก็จะมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นเครื่องเทศแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ จะบอกว่าตัว Byredo Black Saffron นะครับเป็น saffron ที่ดมง่ายมากๆ แล้วก็เป็น saffron ที่มีความละมุนละไมมากๆนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะมีความแบบหรูหราอลังการตั้งแต่เปิดเลยนะครับ แต่ก็มีความเรียบง่ายนะ คือเป็นกลิ่นเปิดที่แบบมีความสดชื่นด้วย คือเป็นกลิ่นที่มันจะมีเบอร์รี่นิดๆ แล้วก็จะมีความเป็นสนหน่อยๆอ่ะ คือกลิ่นเนี่ยจะมีความชัดเจนเลย คือจะมีความแบบเป็นโน้ตที่มีความเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วย มีความ spicy ด้วย แล้วก็มีความ fresh ด้วยอย่างหนึ่งพอกลิ่นมัน stable แล้วมันเป็นอะไรที่ดูหรูหรา แล้วก็ดูเป็นเหมือนเครื่องหนังอะไรที่มีอะไรอะครับ คือเป็นเครื่องหนังที่ดูดมง่ายนะครับ มีความเป็นเครื่องหนังชัดเจน แล้วก็กลิ่นคงตัวมากๆนะครับ Black Saffron เป็นกลิ่นที่คงตัวมากๆ คือกระจายตัวดีเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นจะเป็นกลิ่นที่แบบกระจายตัวประมาณสักเนี่ย1นิ้ว 2 นิ้วประมาณเนี้ยครับ คือแวบๆนะครับ เป็นกลิ่นที่กระจายตัวบางๆ แต่ว่าทนมาก Black Saffron เป็นอะไรที่ทนมาก แล้วก็ทนกับแอลกอฮอล์ด้วยนะ คือผมเผลอเอาแอลกอฮอล์ล้างมือตอนที่แบบว่า test ด้วยนะ มันก็ยังอยู่นะ คือกลิ่นเป็นอะไรที่ติดผิวทนมากๆ แล้วก็ชัดมาก ก็นานกว่า 8 ชั่วโมงนะครับสำหรับกลิ่นที่ติดผิวนะ ติดเสื้อผ้าก็นานครับ บนกระดาษ ลองเอาไว้คือ 2 วันนะครับ กว่าจะหายนะ กลิ่น Black Saffron นี่คือลองบนกระดาษไว้ 2 วันนะครับ กว่ากลิ่นจะหาย ปัจจุบันนี้กระดาษเก่าก็ยังคงจะมีกลิ่นอยู่บ้างเล็กน้อยด้วยนะครับ เป็นกลิ่นนวลๆคล้ายๆกลิ่นของแบบครีมครีมนิดๆนะครับ เป็นกลิ่นคล้ายๆกับหนังที่มีความครีมครีมนิดๆนะ คือจะอยู่แบบนี้นะค่อนข้างนานเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่มีความเข้มข้นมากสุดใน 3 กลิ่นที่นำมารีวิววันนี้ด้วยนะครับสำหรับ Black Saffron เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Byredo 3 กลิ่นที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้กลิ่นไหนเนี่ยรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วอย่าลืมว่าใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไปด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ คอยติดตามชมกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย